บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ชุดที่ เจ็ด คำที่ หกร้อยเอ็ด ถึง เจ็ดร้อย พระดาบส พระดาบสหมายถึงผู้บำเพ็ญตบะหรือการเผากิเลส หรือฤาษี พระทัย พระทัยหมายถึงใจ พระธรรม พระธรรมหมายถึงธรรมะซึ่งพระพุทธเจ้าค้นพบและนำมาเผยแผ่ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรมเทศนา หมายถึง ขีปนาวุธ ยานอวกาศ เครื่องบิน พระนคร พระนครหมายถึง เมืองหลวง นครหลวง พระนาสิก พระนาสิกหมายถึง จมูก เป็นคำราชาศัพท์ พระเนตร พระเนตรหมายถึง ดวงตา เป็นคำราชาศัพท์ พระบรมมหาราชวัง พระบรมมหาราชวังหมายถึง ที่พักอาศัยของพระเจ้าแผ่นดิน พระบาท พระบาทหมายถึง เท้า เป็นคำราชาศัพท์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หมายถึง พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สาม ในราชวงศ์จักรี พระบิตุเรศ พระบิตุเรศ หมายถึง พ่อ พระพุทธ พระพุทธ หมายถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งทรงเป็นพระศาสดาของศาสนา หรือผู้ค้นพบสัจธรรมโดยการตรัสรู้เองและให้ผู้อื่นทำตาม พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หมายถึง พระแก้วมรกต เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง พระมเหสี พระมเหสี หมายถึง เจ้านายที่เป็นภรรยาของพระมหากษัตริย์ พระราชประสงค์ พระราชประสงค์ หมายถึง ความต้องการ พระลักษณ์ พระลักษณ์หมายถึงชื่อน้องชายของพระรามในเรื่องรามเกียรติ์ พระลักษณ์ พระลักษณ์หมายถึงชื่อน้องชายของพระรามในเรื่องรามเกียรติ์ พระศรีรัตนศาสดาราม พระศรีรัตนศาสดารามหมายถึงวัดสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระอารามซึ่งประดิษฐานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์ พระสงฆ์หมายถึงผู้สละการครองเรือน ครองทรัพย์ที่ออกบวชและถือวัตรปฏิบัติตามพระธรรมวินัย อันเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อให้ตนและผู้อื่นได้รู้แจ้งในธรรม พระหัตถ์ พระหัตถ์หมายถึง มือ เป็นคำราชาศัพท์ พระองค์ พระองค์ หมายถึง สรรพนามบุรุษที่สามใช้แก่พระเจ้าแผ่นดินและพระราชวงศ์ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป พระอาทิตย์ พระอาทิตย์หมายถึง ดวงอาทิตย์ พระอินทร์ พระอินทร์หมายถึง เทวดาองค์สำคัญของศาสนาพราหมณ์ โดยเป็นเทพมีอำนาจหน้าที่ปกครอง ควบคุม ธำรงรักษา และบำรุงสวรรค์ รวมถึงโลก พรั่งพรู พรั่งพรู หมายถึง เข้าหรือออกพร้อมๆกันอย่างเนืองแน่น พร่า พร่า หมายถึง การกระจัดกระจายจนเห็นหรือได้ยินไม่ถนัดชัดเจน เช่น ตาพร่า พราก พราก หมายถึง ทำให้จากไป พริ้ง พริ้ง หมายถึง สละสลวยมาก ชอบแต่งตัวให้งดงาม เช่น สวยพริ้ง พริ้นท์ พริ้นท์ หมายถึง พิมพ์ฝังประทับสลับ หรือทำให้เกิดภาพที่แท้จริง พรู พรู หมายถึง อาการที่เคลื่อนมาพร้อมกันเป็นจำนวนมาก เช่น วิ่งพรูกันเข้ามา พฤติกรรม พฤติกรรมหมายถึง การกระทำหรืออาการที่แสดงออกทางกล้ามเนื้อ ความคิด และความรู้สึก เพื่อตอบสนองสิ่งเร้า พฤษภาคม พฤษภาคม หมายถึง ชื่อเดือนที่ห้าตามสุริยคติ พฤหัสบดี พฤหัสบดี หมายถึง ชื่อวันที่ห้าของสัปดาห์ พลอย พลอย หมายถึง หินที่มีเนื้อใสสีต่างๆ ใช้ทำเครื่องประดับ เช่น หัวแหวน เป็นต้น พลัง พลัง หมายถึง กำลัง มักใช้พูดเข้าคู่กันว่า กำลังพลัง พลังงาน พลังงานหมายถึง ความสามารถซึ่งมีอยู่ในตัวของสิ่งที่อาจให้แรงงานได้ พลัดพราก พลัดพราก หมายถึง แยกออกจากบุคคล หรือสถานที่ที่เคยผูกพัน พลัดหลง พลัดหลง หมายถึง หลงไปจากคนที่มาด้วยกัน หรือหลงทาง พลัน พลัน หมายถึง ทันที เช่น โดยพลัน เร็วพลัน พลับพลา พลับพลา หมายถึง ที่ประทับชั่วครั้งคราวสำหรับรับรองพระเจ้าแผ่นดิน และพระบรมราชวงศ์ชั้นสูง พลับพลาไชย พลับพลาไชย หมายถึง ที่ประทับชั่วครั้งคราวสำหรับรองรับพระเจ้าแผ่นดิน และพระบรมราชวงศ์ชั้นสูง พลาง พลาง หมายถึง ในระยะเวลาเดียวกัน มักใช้กับกริยาที่ควบคู่กัน หรือช่วงระหว่างเวลา พลาดพลั้ง พลาดพลั้ง หมายถึง ผิดพลาดไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ทันคิด พลาสติก พลาสติก หมายถึง สารประกอบอินทรีย์ที่สังเคราะห์ขึ้นใช้แทนวัสดุธรรมชาติ บางชนิดเมื่อเย็นก็แข็งตัว เมื่อถูกความร้อนก็อ่อนตัว บางชนิดแข็งตัวถาวร พลิก พลิก หมายถึง กลับด้านหนึ่งเป็นอีกด้านหนึ่ง เช่น พลิกหน้าหนังสือ พลิ้ว พลิ้ว หมายถึง การสะบัดเป็นคลื่นไปตามลม เช่น ธงพลิ้ว พลีกรรม พลีกรรม หมายถึง การบูชา พิธีบูชา พลีชีพ พลีชีพ หมายถึง การสละชีพ สละชีวิต หรือยอมตาย พวงมาลัย พวงมาลัย หมายถึง ดอกไม้ประดิษฐ์ที่ร้อยด้วยด้ายและเข็มขนาดใหญ่ หรืออีกหนึ่งความหมายคือ เครื่องสำหรับบังคับทิศทางของเครื่องยนต์ พักตร์ พักตร์ หมายถึง ใบหน้า เป็นคำราชาศัพท์ พัฒนา พัฒนา หมายถึง ทำให้เจริญ พันธุ์เผ่า พันธุ์เผ่า หมายถึง กลุ่มชนที่มีเชื้อชาติเดียวกัน พากเพียร พากเพียร หมายถึง บากบั่น พยายามมุ่งทำ ไม่ท้อถอย พายุ พายุ หมายถึง ลมแรง พารา พารา หมายถึง เมือง พาราลิมปิก พาราลิมปิก หมายถึง การแข่งขันกีฬาสำหรับคนพิการหลายประเภทจากทั่วโลก พาล พาล หมายถึง หาเรื่องทำให้วุ่นวาย หาเรื่องทำให้เดือดร้อน พิเคราะห์ พิเคราะห์ หมายถึง ไตร่ตรอง พิจารณาถี่ถ้วน รอบคอบ พิซซ่า พิซซ่า หมายถึง อาหารอิตาเลียนทำด้วยแป้ง นำไปอบโรยเนยแข็งและซอสมะเขือเทศ พิธีรีตอง พิธีรีตอง หมายถึง งานพิธีตามแบบตามธรรมเนียม พิภพ พิภพ หมายถึง โลก เช่นในพื้นพิภพนอกพิภพ ที่อยู่ของนาคในชั้นบาดาล เรียกว่า นาคพิภพ พึมพำ พึมพำ หมายถึง พูดค่อย ๆ จับความไม่ได้ เช่น เขาพึมพำอยู่คนเดียว พืชพันธุ์ พืชพันธุ์ หมายถึง เมล็ดพันธุ์ไม้ หรือสิ่งที่จะเป็นพันธุ์ต่อไป พุทรา พุทรา หมายถึง ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง กิ่งมีหนาม ผลมีทั้งกลมและรี พูดคุย พูดคุย หมายถึง การสนทนา พูดปด พูดปด หมายถึง การโกหก เพ่งพิศ เพ่งพิศ หมายถึง ดูด้วยความพินิจพิเคราะห์ เพนียด เพนียด หมายถึง วงล้อมทำเป็นคอกสำหรับคล้องช้าง เพราะ เพราะ หมายถึง น่าฟัง เสนาะ ไพเราะ เช่น เสียงเพราะ พูดเพราะ เพลง เพลง หมายถึง สำเนียงขับร้อง ทำนองดนตรี บทประพันธ์ดนตรี เพลาเย็น เพลาเย็น หมายถึง ช่วงเวลาเย็น เพลารถ เพลารถ หมายถึง แกนสำหรับให้ล้อหมุน เพลิดเพลิน เพลิดเพลิน หมายถึง สนุกสนานไม่รู้จักเบื่อ สนุกสนานจนลืมกังวล เพิ่มเติม เพิ่มเติม หมายถึง เสริม หรือเติมของที่มีอยู่แต่ยังไม่สมบูรณ์ให้มีมากหรือมีสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพื่อน เพื่อน หมายถึง ผู้ชอบพอรักใคร่ ผู้สนิทสนมคุ้นเคยกัน แพร่พันธุ์ แพร่พันธุ์ หมายถึง ขยายพันธุ์ แพรเพราะ แพรเพราะ หมายถึง ผ้าสองผืนที่เย็บข้างต่อริมติดกันให้กว้างออก แพศยา แพศยา หมายถึง หญิงหาเงินในทางประเวณี หญิงถ่อย หรือหญิงสำส่อน โพ โพ หมายถึง ดู โพยภัย โพยภัย หมายถึง อันตราย โพรง โพรง หมายถึง ช่องที่กลวงเข้าไป เช่น โพรงไม้ โพรงจมูก ไพรสัณฑ์ ไพรสัณฑ์หมายถึง ป่า ไพเราะ ไพเราะ หมายถึง เพราะ เสนาะน่าฟัง ไพศาล ไพศาล หมายถึง กว้างใหญ่ มโหฬาร หรือ มหึมา ฟ้าใส ฟ้าใส หมายถึง ท้องฟ้าแจ่มกระจ่าง ไม่ขุ่น ไม่มัว ฟุ้งเฟ้อ ฟุ้งเฟ้อ หมายถึง การใช้จ่ายเกินควร เกินฐานะ หรือใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่สมควร ฟูมฟาย ฟูมฟาย หมายถึง มากมาย ล้นเหลือ หรืออาการที่มีน้ำตานองหน้า เช่น ร้องไห้ฟูมฟาย เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย หมายถึง มันฝรั่งทอดแบบแท่ง ภาค ภาค หมายถึง ส่วน เช่น ภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ ภาคภูมิ ภาคภูมิ หมายถึง มีสง่า ผึ่งผาย เช่น ท่าทางเขาภาคภูมิ ภาคอีสาน ภาคอีสาน หมายถึง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย มีจรรยาปฏิบัติทางสังคมอย่างเคร่งครัด ภาพ ภาพ หมายถึง รูปที่ปรากฏเห็นหรือนึกเห็น เช่น ภาพทิวทัศน์ ภาพในฝัน หรือสิ่งที่วาดขึ้นเป็นรูปหรือสิ่งที่ถ่ายแบบเอาไว้ เช่น ภาพสีน้ำมัน ภาพถ่าย ภาพเขียน ภาพเขียน หมายถึง รูปที่วาดขึ้น หรือเขียนขึ้น ภาษาไทย ภาษาไทย หมายถึง เสียงตัวหนังสือ ถ้อยคำที่ใช้พูดหรือเขียนเพื่อสื่อความหมายของคนไทย ภิรมย์ ภิรมย์ หมายถึง ดู ภูเขา ภูเขา หมายถึง พื้นที่ที่มีระดับสูงขึ้นจากบริเวณรอบๆ ตั้งแต่ หกร้อย เมตรขึ้นไป ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวบ้านคิดขึ้นได้เอง และนำมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน ภูวนัย ภูวนัยหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน มงคล มงคล หมายถึง เหตุที่นำมาซึ่งความเจริญ เช่น มงคลสามสิบแปดประการ มณฑา มณฑา หมายถึง ชื่อพุ่มไม้ชนิดหนึ่ง ใบใหญ่ ดอกสีเหลืองนวล มีกลิ่นหอม มดงาน มดงาน หมายถึง มดตัวเมียที่เป็นหมัน ไม่มีปีก มีหน้าที่คอยหาอาหาร ป้องกันศัตรู ดูแลรังไข่และตัวอ่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ